สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม จี ที เอ San Real Life กันอีกแล้วนะฮะหลังจากที่หายกันไปเนิ่นนานนะครับผมโอเค มาก็วันนี้นะฮะผมมีข่าวดีจะบอกนะครับผม เจ้าอ๋องถูกหวยครับทุกคน ถูกหวยได้เงินมาประมาณ ห้าล้านนะครับผมอ๋องก็เลยลงทุนไปเปิดร้าน ขายแฮมเบอร์เกอร์นะครับผมจริงๆก็ไม่จริงๆก็ไม่ได้ขายแค่แฮมเบอร์เกอร์อย่างเดียวนะครับผมก็จะมีไก่ทอดด้วยเฟรนช์ฟรายหรือว่าพิซซ่าด้วยนะก็ขายรวมๆกันไปอะเนาะแต่ว่าชื่อร้านชื่อว่า เบอร์เกอร์ช็อตนะครับผมก็ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านกันนะอันนี้ก็ ก็คืออันนี้สร้างร้านขึ้นมาเองเลยเนาะสร้างร้านขึ้นมาเองเลยนะครับผม ก็ได้ซื้อที่แบบ ซื้อที่ดินไว้แล้วแหละเนาะก็ไปเดี๋ยวจะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน โอเคก็ทีหลังก็ไม่ใช่ดิก่อนจะออกจากบ้านก็ต้องบอกเมียกันนะว่าจะไปข้างนอกเออที่รักเดี๋ยวเขาไปข้างนอกนะ ได้เลยตัวเองขับรถดีๆนะ เออว่าแต่ตัวเอง สร้างร้านเสร็จแล้วเหรอใช่แล้วที่รัก ก็วันนี้เขาจะไปดูร้านเนี่ยแหละ โอเคขับรถระวังนะ โอเคที่รักก็เฝ้าบ้านก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาแป๊บเดียวได้เลยจ้า โอเค ก็เออไปคุยคนเดียวก็เป็นไหมกู <laughs> เนาะโอเคก็ ผมก็ได้ลบ mod ไอ้นี่ออกไปแล้วนะ mod ไอ้เนี่ย mod mod กล้องสั่นนะครับผมเพราะว่า ผมว่ามันไม่เฟี้ยวนะผมแล้วก็ mod ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ mod มองไกลผมลบออกไปละ ตรงนี้มันไม่มีป้ายทะเบียนวะมันดูแบบแปลกๆนะแต่ว่ารถอันนี้มันยี่ห้ออะไรวะเนี่ย จำไม่ได้เหมือนกันพวกยี่ห้อรถผมก็ ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ ผมว่าปุ่มแบบนี้แม่งไม่เฟี้ยวอ่ะผมว่าต้องเปลี่ยนขออภัยในคำหยาบนะครับผมอาจจะมีติดติดออกมาด้วยแต่ว่าก็ ขออภัยนะฮะ โอเคเอาแบบเป็นลูกศรดีกว่านะกดง่ายกว่าเยอะเลยนะผมถนัดแบบนี้เดี๋ยวพาไปดูว่าร้านอยู่ไหนนะกูก็ลืมเนี่ยว่ากูสร้างร้านไว้ไหนนี่อยู่นี่ครับผมร้าน อันนี้เป็นร้านของอ๋องนะฮะผมเป็นร้านของอ๋องเลยนะร้านอันนี้นะฮะ ร้านเบอร์เกอร์ช็อตเอ้ย ทำไมป้ายตรงนี้มันทะลุ เออกูก็ลืมกะระยะเลยว่าป้ายมันต้องอยู่ต่ำกว่านี้นะผมมันจะได้ไม่บังป้ายอ่ะงั้นไม่เป็นไรนะผมพลาดไปแล้วก็พลาดไปนะฮะจริงๆร้านมันก็ยังไม่เสร็จหรอกแล้วก็มีแค่อะไรเองอะ มีแค่เตาปิ้งเตาอะไรเท่านั้นแล้วก็มีตู้น้ำนะฮะผมมีแค่ตู้น้ำเท่านั้นเองนะ เออทำไมตู้น้ำมันอยู่ใกล้นี่ยังวะจริงๆเราต้องเอาชิดเข้าไปอีกนะแต่ว่าถ้าชิดไปมันก็จะแบบ เตรียมของย่างของไม่ได้อะเนาะเออเราก็เอาห่างออกมาหน่อยเดี๋ยวตรงนี้ อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งร้านกันดีกว่านะฮะผมแต่ว่าเราจะไม่ตกแต่งเยอะเพราะว่า มันจะทำให้เกมเด้งนะฮะผม ถามว่าร้านเปิดยัง ตอนนี้ก็ยังไม่เปิดนะฮะผมจะเปิด จะเปิดอย่างเป็นทางการก็ต่อเมื่อทำร้านเสร็จแล้วนะ เออ ร้านเบอร์เกอร์ช็อตนะครับผม อันนี้ผมก็ได้ไปเอาป้ายมาเลยนะ ทำป้ายมาเลย อันนี้เหมือนจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสาขาแยกออกมานะครับผม ก็คือมันจะมีสาขาใหญ่อยู่ อยู่ทั่วบริเวณเลยใช่ไหมเนี่ย เหมือนในเมืองก็จะมีเนี่ยร้านเบอร์เกอร์ใช่ไหมแต่ว่าผมขอเขาแยกสาขาออกมาอีกสาขาหนึ่งนะครับผมเป็นเป็นกิจการของของอ๋องเองเลยนะ อันนี้นะ ก็ถ้าเกิดก็ถ้าเกิดร้านอ๋องทำงานดีก็อาจจะกลายเป็นห้องแอร์พอกลายเป็นห้องแอร์ก็จะอาจ ก็ไม่ใช่ดิก็อาจจะต้องจ้างคนมาทำแล้วอ๋องก็จะได้เลื่อนชั้นขึ้นไปนะครับผม ก็เอยโอเคก็มีร้านของตัวเองแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกองขยะทั้งหลายนะครับผมที่ซื้อซื้อของมาแล้วก็มานี่มาเดี๋ยวเราจะไปแต่งแต่งไอ้นี่กันแต่ว่าก่อนจะแต่งก็เดี๋ยวเราไปศูนย์ใหญ่กันดีกว่านะครับผมไปศูนย์ใหญ่เบอร์เกอร์ไปทำทำเรื่องทำอะไรเรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าเราตั้งสาขาอีกสาขาหนึ่งขึ้นมา เราก็ต้องไปสมัครเป็นสมาชิกเขาด้วยนะฮะเออเนาะไปเดี๋ยวเราจะไปศูนย์ใหญ่เลยละกันศูนย์ใหญ่เบอร์เกอร์อืมผมก็ไม่รู้ว่าศูนย์ใหญ่เบอร์เกอร์มันอยู่ตรงไหนนะครับผมโอเคก็ไปกันก่อนละกันนะฮะอืมฮึอืมฮึอืมไปตอนแรกผมผมกะว่าผมจะทำร้านไว้ตรงปั๊มน้ำมันนะผมแต่ว่าคือทั้งหมดเนี่ยมันเป็นลานจอดรถนะมันก็เลยทำไม่ได้เว้ยแล้วถ้าเกิดจะให้มาทำตรงนี้มันก็ไกลเกินไปนะเออเนาะเฮ้ยจริงๆเราก็มาทำตรงนี้ก็ได้นี่หว่าแต่ว่าไม่เป็นไรเราทำไปแล้วเนาะเออมันก็ตามสภาพนะครับผมเราจะไปศูนย์ใหญ่กันนะครับผมอืมฮึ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 ผมไม่รู้ว่าเกมมันจะเด้งหรือเปล่านะถ้าเกิดสร้างเยอะเกินไปนะขอขอลัดเลยละกันนะทำไมคนมันน้อยวะเนี่ยทำไมคนมันน้อยจังอืมคนน้อยมากเลยเฮ้ยมันไม่มีคนเลยเนี่ยคนหายไปไหนกันหมดอะไรเนี่ยคนหายหมดเลยอ่าโอเคก็แก้ได้แล้วโอเคนะผมสงสัยผมเผลอไปลงมอด อี เอ็ม บี ที่มันเพิ่มแบบไอ้นี่มาด้วยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันยังเป็นสีฟ้าอยู่เลยเออทำไมตอนนี้กลายเป็นแบบออกไปทางเหลืองๆแล้ววะงงเคไฟแดงนะจอดก่อนนะครับผมอ้าวไฟเขียวไปเออแต่ว่าวันนี้ไม่รู้ศูนย์ใหญ่เขาเขาเปิดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะไปเดี๋ยวเราจะไปศูนย์ใหญ่กันศูนย์ใหญ่มันอยู่ลอสซานโตสไม่ใช่เหรอในเมืองนี้ก็น่าจะมีนะผมศูนย์ใหญ่ศูนย์ใหญ่มันน่าจะมีอยู่ทั่วเนาะไป หรือว่าเราจะเอาร้านเราเป็นแบรนด์ของเราก็คือทำของเราเลยวะ ผมว่าก็ดีนะผมไม่ต้องไปแบบไปสมัครหรือว่าไปลงอะไรให้เป็น เป็นเป็นพนักงานเขาอะเนาะ ก็คือทำเป็นร้านของตัวเองเลยก็ดีนะ ไปวนกลับ <laughs> เนาะทำเป็นร้านของตัวเองไปเลยดีกว่านะครับผมดีกว่าเราไม่ต้องไปแบบ เป็นลูกน้องใครอยู่เนาะเออเราทำของเราเองเราจ้างของเราเองนะผม แค่ร้านเบอร์เกอร์ช็อตอาจจะเหมือนเหมือนเอ้ยรถนายเหมือนกันเลยนี่ว่า เออ จะจี้ จะจี้หลังดิพี่ เอ้าทำไมตัวละครเป็นซีเจวะ ไปโอเคครับผมโอเค กลายเป็นเจ้าอ๋องเหมือนเดิมละ <laughs> เนาะอันนี้ก็เป็นโรงเรียนของ จิมมี่นะครับผม <laughs> อืมเออไม่รู้จิมมี่มาโรงเรียนหรือเปล่านะครับผมช่วงนี้เขาน่าจะให้เรียนออนไลน์นะฮะโควิดสิบเก้านะแต่น่าจะใกล้เปิดแล้วแล้วก็ก็ขอรัดไปก่อนนะฮะขอรัดเลยอันนี้ <laughs> เนาะ เอ้ยชนชนชน โอเคเราถ้าถ้าเลี้ยวนี้มันก็ไปอีกทางหนึ่งโอ้ยโอ้ย เส้นนี้เส้นหายนะนะครับผมบอกให้ใครจะขับเนี่ยอันตรายโคตรๆเส้นหายนะ <laughs> เนาะเออเว้ย ตืด ตืด ว้าวโรงงานขุดเจาะน้ำมัน เยี่ยมไปเลย ไปเดี๋ยวเราไปตกแต่งร้านของตัวเองดีกว่านะฮะ ทำไมรถมันเงาจังวะ ถามว่าผมชอบไหมรถเงาอ่ะ ผมว่ามันไม่สวยนะผมผมชอบแบบ สีด้านๆดีกว่านะ มันจะสวยกว่านะครับผมแต่ว่าในเมื่อ มอดมันเป็นอย่างนี้เนาะเราก็ต้องรับสภาพเออ เราเอาพี่ตำรวจอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยพี่ไปอ้าว ทำไมสีมันแบบ ทำไมสีมันเปลี่ยนโทนไวยังวะ เดี๋ยวก็เป็นโทนฟ้าเดี๋ยวก็เป็นโทนเหลืองอะไรไม่รู้ แปลกๆนะมอดเนี่ย เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะเราใช้อันนี้ไปก่อน โอเค โอเคขอปรับเวลาเป็นสิบโมงแล้วกันนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย เฮ้ยแต่ผมปิดเน็ตไว้นี่หว่าแล้วเราจะหายได้ยังไงวะเนี่ย เออลืมไปเลย เราจะตกแต่งร้านเพิ่มไงดีวะเนี่ย ผมปิดเน็ตไว้นี่หว่า อืม ตกแต่งยังไง อ่ะงั้นเดี๋ยวค่อยตกแต่งดีกว่านะครับผมในเมื่อปิดเน็ตไว้มันหา object ไม่ได้นะฮะ โอเค มันหา object ไม่ได้ในเมื่อ ปิดเน็ตไว้เนาะ จริงๆผมน่าจะบันทึกภาพไว้ด้วยอะเนาะเออ เสียดายจริงๆนะผมโอเค เรากลับไปหาแฟนดีกว่านะฮะไม่รู้แฟนอยู่บ้านหรือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เครื่องบิน จอดเลยตรงนั้น โอเคไปเรากลับไปหาแฟนดีกว่า อืมฮึมฮึม กลับบ้านเราลักลอยอยู่จุดจุดจุด เคถึงบ้านแล้ว โอเค จอด จอดปึ๊บ โอ้ยถึงบ้านละ เอาเลยฮะมาเดี๋ยวเรามาเล่นเป็นตัวละครใหม่นะผมมาเรามาอยู่กันกับตัวละครใหม่ที่ชื่อว่า อ่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดี อ่าขอคิดก่อนนะ ชื่อเอกละกันนะผมอ่ะ ตัวละครใหม่ชื่อว่าเอกนะผม โอ้ยพ่ออยู่ไหนเนี่ย สงสัยพ่อจะไม่อยู่บ้านนี่ก็จะเป็นบ้านของเอกนะครับผมอยู่บนเขาเลยนะฮะ โอ้ยไปขับรถเล่นดีกว่าเว้ย พ่อก็ไม่อยู่บ้านแล้ว สงสัยไปทำงาน ก็บ้านบ้านของบ้านของเอกก็ค่อนข้างที่จะยากจนนะผมเอกก็ เพิ่งเพิ่งเรียนจบนะจริงๆก็ไม่จริงๆก็ไม่ จริงๆก็ไม่ได้เรียนจบอะไรหรอกแต่ว่า ก็ก็เริ่มโตแล้วนะวันๆก็เอาแต่แบบเที่ยวมั่งอะไรมั่งก็ถึงเวลาที่ต้องไป หางานนะฮะ ต้องทำงานแล้วเจ้าเอกนะครับผมเออเนาะแต่ว่าวันนี้ก็ ไปขับรถเล่นก่อนดีกว่านะฮะ เออก็อันนี้เป็นตัวละครใหม่ สงสัยพ่อน่าจะอยู่ไร่นะเนี่ย เอ้ยพ่อก็ บ้าแต่งาน ไม่พักผ่อนบ้างเลย ว้าย พ่อของเอกเขาเป็นคนบ้างานนะผมเป็นคนชอบทำงานแต่ว่าลูกก็ วันๆเอาแต่ขับรถเล่นนะฮะ เออสงสัยพ่อน่าจะไถนาอยู่ โอเคก็ จะไปขับรถเล่นนะฮะ เออสัตว์โค้งนี่มันต้องอย่างนี้ ฟืบอะจืด โอ้โห <laughs> นี่มันชีวิตจริงหรืออะไรวะเนี่ย เกินเอ้ยรถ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 กูรถคอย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  รถเออโหรถไต่ทางเว้ย เอ้ยรถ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  รถคอย เดี๋ยวรถหาย รถเออชนต้นไม้เยี่ยม โอเคได้รถละ โอ้ยกิ่งมาสไกลเลย จากตรงไหนวะจากบนนู้น โหรถจะพัง ชิบหาย <laughs> ไปเราก็ขับลัดไล่ไปเลย โอ้โห ดีจังเลย ฟอฮู้ เว้ยรถไถรถไถเกือบชน โอเคไปเราก็ขับไปเรื่อยๆนะฮะ ขับเล่นตามภาษาวัยรุ่น อืม โอ้เนิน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  อะจู เออเดี๋ยวชนเดี๋ยวชนเดี๋ยวรถชน ขับดีๆนะเว้ย โอเคก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่มัน แนะนำตัวละครใหม่ก่อนนะผมเออเนาะ โอเคก็ ส่วนส่วนร้านเบอร์เกอร์ของเจ้าอ๋องก็เอาไว้ part หน้าละกันนะผมค่อยมาต่อเติมแต่งเติมกันใหม่นะเพราะว่าผมลืมไปว่าเน็ตหมด <laughs> เนาะ เน็ตมันหมดแล้วผมก็ปิดเน็ตไว้ด้วยนะเออ ก็เลยแบบ อ่ะช่างมันก่อนละกันเดี๋ยวค่อยทำก็ถือว่ามาแนะนำตัวละครใหม่ด้วยนะเออตัวละครใหม่ อืมเมย ทำไมรถมันอืดจังวะ โคตรช้าเลย โอ้โหโอ้โหดูขับดูขับดูพี่แกขับขับกันเร็วมาก เฮ้ยพี่จ็อปเปอร์เป็นไง รถผมแพงกว่าพี่อีก <laughs> ท้าเขาไปเรื่อย อ่าโอเคครับก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะก็โอเค คลิปนี้ก็ไปก่อนบ๊ายบายไปละ โอ้ยวันนี้รถเยอะเว้ย อยากแข่งว่ะอยากแข่ง นี่ก็ห้าว <laughs> เอ้ยต่อไปต้องไปหางานทำแล้วช่วยพ่อแม่นะ ช่วยพ่อทำงาน อืม โอเคบ๊ายบายไปละ